นานานิทานและเรื่องเล่าชุดที่ สามสิบสาม แม้พ่อแม่แลเห็นลูกเหลนหลาน ย่อมสงสารมีจิตคิดถวิล แต่ร้ายกาจชาติเสือเหลือทมิฬ ก็ไม่กินลูกหลานวงว่านเครือ สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน ก็กลับมาพบกับกระผมในนานานิทานและเรื่องเล่าอีกเช่นเคย นิทานนั้นถือกันว่าเป็นมรดกอันล้ำค่าและก็ทรงคุณค่าของสังคมมาเนิ่นนาน มีความนิยมชมชอบในทุกยุคทุกสมัย จัดเป็นของดีที่นิยมนำมาเล่าสู่กันฟัง เพื่อสั่งสอนคุณธรรมจริยธรรม ขัดเกลานิสัยใจคอให้เป็นคนดีของสังคมตลอดไป นิทานนั้นเป็นสื่อเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างคนในครอบครัว หรือผู้ใหญ่กับเด็กที่จะได้อยู่กันอย่างใกล้ชิด มีความรักความอบอุ่น มีความผูกพัน และก็มีจิตใจที่ดีต่อกัน และอีกประการหนึ่งก็เป็นการส่งเสริมคำกล่าวที่ว่า ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ในคลิปนี้เป็นนานานิทานและเรื่องเล่าชุดที่ สามสิบสาม ขอเชิญท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน มาติดตามรับฟังไปพร้อมกันเลยนะครับ พราหมณ์ล้างบาป นิทานชาดกเรื่องนี้ให้คติธรรมที่ว่า คนเราถ้ากระทำอะไรลงไปสักอย่าง เป็นการกระทำด้วยจิตศรัทธา ด้วยมุ่งมั่นในทางดี แม้ในการกระทำนั้นจะได้ชื่อว่าทำไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการ ทำไปด้วยความโง่เขลาเบาปัญญา และไม่เกิดประโยชน์อย่างใดเลย แต่ก็ได้ศรัทธาทำลงไปแล้ว เพราะไม่มีใครบอกกล่าว ถึงเช่นนี้ก็ควรที่จะได้รับการสรรเสริญ ดีเสียกว่าผู้ที่ไม่ได้กระทำอะไรเลย ในกาลเวลาช้านานมาแล้ว ณ พาราแห่งหนึ่ง มีพราหมณ์คฤหบดีที่โง่เขลา แต่เป็นผู้ที่มีความเจริญด้วยจิตอันสุนทร ได้กระทำคุรุกรรมความผิด อันตนถือว่าเป็นบาปมหันต์อย่างหนึ่ง ทำให้จิตต้องพะวงหมกมุ่นครุ่นคิดถึงความเป็นบาปซึ่งจะเกิดแก่ตัวเองอยู่ช้านาน คิดหาทางจะไถ่บาปตนเองอยู่ ก็พอดีได้พบกับปุโรหิตชราผู้หนึ่ง ซึ่งรับการแสดงกรรมอาบัติ ให้คำแนะนำแก่เขาว่า บาปกรรมของเขานั้น อาจล้างให้สิ้นมลทินและก็ปลดเปลื้องบาปอันนี้ให้พ้นตัวเองไปได้ก็โดยวิธีเดียวเท่านั้น คือต้องไปกระทำพิธีอาบน้ำชำระบาปริมฝั่งแม่น้ำมหาคงคา จนกว่าจะครบอายุ แปดสิบ ปี ขณะนั้น พราหมณ์มีอายุล่วงเข้า หกสิบ ปีแล้ว จึงต้องใช้เวลาล้างบาปไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ปี ซึ่งไม่มีหนทางใดที่จะประเสริฐกว่าวิธีนี้แล้ว พราหมณ์คฤหบดีก็ตกลงใจที่จะปฏิบัติตามพิธีกรรมที่ปุโรหิตผู้เฒ่านั้นแนะ ครั้นแล้วพราหมณ์ก็มอบปวงสมบัติให้แก่ภรรยาและบุตร ส่วนตนเองคงมีอาภรณ์คลุมกายเพียงสองสามผืน กับไม้เท้าและหม้อน้ำหอบหิ้วออกเดินทางมุ่งสู่จุดหมาย คือแม่น้ำมหาคงคานที พราหมณ์รอนแรมมาได้หลายวันจนบรรลุถึงฝั่งลำธารที่มีสายน้ำไหล จากเขาสูงลงมาเป็นทางกว้างแห่งหนึ่ง พราหมณ์ก็ปรารภแก่ตนเองว่า อ่า นี่แหละแม่น้ำคงคาศักดิ์สิทธิ์อันเป็นจุดหมายของเราแล้ว ว่าดังนี้แล้ว เขาก็ลงปักหลักที่พักอาศัยอยู่ณริมลำธารแห่งนั้น แล้วก็ลงอาบน้ำในลำธารเป็นประจำทุกๆวัน โดยไม่ลืมประกอบพิธีกรรมโดยการอาบน้ำทุกครั้งของเขา ตามที่ปุโรหิตเฒ่าสอนมา เขาใช้เวลาอยู่ที่นั่นจนกาลเวลาล่วงเลยไปได้ห้าปี แต่ครั้นแล้วในเช้าวันหนึ่งก็มีโยคีปาสุปัตผู้นับถือในองค์พระศิวะได้ผ่านมาทางนี้ ก็เลยเอ่ยปากถามพราหมณ์ว่า ดูก่อนพราหมณ์ ท่านกำลังมาทำอะไรอยู่ที่นี่ พราหมณ์ก็บอกความจริงว่า ข้าแต่โยคี ข้าพเจ้ากำลังกระทำพิธีกรรมเพื่อล้างบาปของข้าพเจ้าที่ได้กระทำมาแล้ว ด้วยการลงอาบน้ำมหาคงคาอันศักดิ์สิทธิ์นี้ โยคีก็ทำหน้าฉงนกล่าวเป็นนัยยะว่า นี่น่ะหรือ แม่น้ำมหาคงคาอันศักดิ์สิทธิ์ตามที่ท่านว่า มันเป็นเพียงลำธารเล็กๆเท่านี้ จะเป็นแม่น้ำมหาคงคาได้อย่างไร พราหมณ์ก็กล่าวถามว่า ถ้าเช่นนั้น ธารานี้ก็ไม่ใช่แม่น้ำคงคาน่ะสิ โยคีหัวเราะเป็นเชิงขบขันอยู่ในทีพลางกล่าวว่า ก็นี่มันลำธารน้ำตกจากภูเขาลูกนั้นเห็นอยู่ชัดๆจะว่าเป็นแม่น้ำมหาคงคาได้อย่างไร ท่านเข้าใจผิดเสียแล้ว ตั้งแต่เราเกิดมาและก็ผ่านเส้นทางนี้ผ่านมาจนกระทั่งล่วงชราถึงเพียงนี้ ก็ยังไม่เคยได้ยินใครเรียกธารานี้ว่าแม่น้ำคงคาสักที ใครหนอเป็นคนชักนำ ท่านจึงเข้าใจผิดเอามากถึงเพียงนี้ ครั้นเห็นพราหมณ์ยืนงงงันเพราะสมเพชในความโง่เขลาของตนเองอยู่เช่นนั้น โยคีก็กล่าวต่อไปว่า นี่แน่พราหมณ์ เราจะช่วยบอกทางให้เอาบุญ แม่น้ำมหาคงคาที่แท้จริงน่ะ อยู่ห่างจากที่นี่ไปอีกตั้งหลายร้อยโยชน์และจะเทียบกับธารานี้แล้วแม่น้ำมหาคงคาเท่าภูเขาหลวงใหญ่ๆและลำธารนี้เป็นเพียงจอมปลวกก็เท่านั้น พราหมณ์ได้ฟังก็กล่าวขอบบุญขอบคุณโยคีเป็นอันมาก แล้วก็ฉวยหม้อน้ำไม้เท้าและห่อผ้าออกเดินทางต่อไปอีก ด้วยความละอายที่มีต่อโยคีทำให้ไม่ทันได้ซักถามด้วยว่าต้องเดินไปทางไหน ตนเองถือเอาความมุมานะเป็นใหญ่ออกได้ก็จ้ำอ้าวไปทันที จนในที่สุด พราหมณ์ก็บรรลุถึงแม่น้ำใหญ่สายหนึ่งเขาถึงกับดีใจจนตัวลอยเมื่อพบแม่น้ำสายนั้นใหญ่กว่าลำธารที่เขาไปหลงอาบอยู่ตั้งห้าปีหลายเท่า พลางรำพึงว่า นี่แหละ แม่น้ำคงคามหาศักดิ์สิทธิ์ไม่ต้องสงสัยแล้ว โยคีนั้นบอกได้ว่า ตั้งอยู่ตั้งหลายร้อยโยชน์ที่แท้ก็อยู่ใกล้แค่นี้เอง เดินแค่สามวันก็ถึงแล้ว ว่าดังนี้แล้วพราหมณ์ก็ลงมือปักหลักกระทำพิธีลงอาบน้ำในแม่น้ำนั้นเป็นกิจวัตรและกระทำการดังนี้เรื่อยไป จนกาลเวลาล่วงไปอีกห้าปี ครั้นอยู่มาวันหนึ่ง มีโยคีนับถือพระศิวะอีกองค์หนึ่งผ่านมาทางนั้น พราหมณ์กำลังอาบน้ำอยู่ในแม่น้ำนั้นที่ข้างตลิ่งพอดีก็ร้องบอกแก่โยคีว่า ข้าแต่โยคี ท่านจะไม่แวะอาบน้ำชำระกายในแม่น้ำมหาคงคานี้ให้สบายเสียก่อน แล้วค่อยเดินทางต่อไปมิดีหรือ โยคีก็หยุดชะงักริมตลิ่งใกล้กับที่พราหมณ์กำลังอาบน้ำอยู่พลางถามว่า ที่ท่านว่าแม่น้ำมหาคงคาน่ะท่านกล่าวเช่นนี้ด้วยเข้าใจว่าแม่น้ำนี้เป็นแม่น้ำมหาคงคากระนั้นหรือ พราหมณ์ก็ย้อนว่า ก็แล้วท่านว่าที่นี่ไม่ใช่แม่น้ำมหาคงคาอย่างนั้นหรือ โยคีหัวเราะเบาๆ ใครบอกท่านล่ะว่านี่เป็นแม่น้ำมหาคงคา ถ้าท่านคิดเช่นนี้ก็โง่เขลาเต็มทน เราถามท่านสักหน่อยเถิดว่าท่านมาทำอะไรที่นี่ พราหมณ์ก็เล่าเจตจำนงของตนให้ฟัง โยคีจึงว่า ตายจริงเหตุใดท่านจึงหลงผิด ปล่อยกาลเวลาล่วงเลยมามากมายเช่นนี้ นี่น่ะไม่ใช่แม่น้ำมหาคงคาดอก แม่น้ำมหาคงคาที่แท้จริงจะต้องมีผู้คนมาอาบน้ำชำระเป็นประจำอยู่เนืองแน่นไม่ว่างเปล่าเช่นนี้ ท่านควรจะหาทางไปสู่แม่น้ำมหาคงคาโดยเร็วเถิด อย่าปล่อยกาลเวลาให้ล่วงเลยไปโดยเปล่าประโยชน์เลย พราหมณ์รู้สึกตัวก็กล่าวด้วยความเสียใจว่า ข้าแต่โยคี ข้าพเจ้านี้เป็นหนี้บุญคุณท่านอยู่มากมายที่ช่วยบอกความจริงให้แก่ข้าพเจ้า มิฉะนั้น ข้าพเจ้าก็คงจะหลงชำระอยู่ในแม่น้ำนี้ต่อไปอีกกี่ปีก็ไม่รู้ได้ ครั้นแล้วพราหมณ์ก็ฉวยข้าวของที่นำติดตัวมา หอบหิ้วออกเดินทางต่อไป จนกระทั่งมาถึงแม่น้ำขวางหน้าสายหนึ่งประมาณด้วยสายตาแล้วก็แลกว้างใหญ่กว่าแม่น้ำที่เขาเพิ่งผละมาอยู่ ประกอบกับเห็นผู้คนลงไปอาบชำระกายกันอยู่เป็นหมู่ๆ ไม่มากนัก แต่ก็ดูเอิกเกริกกว่าแม่น้ำที่เคยผ่านมาแล้วทั้งสองสถาน แล้วเขาก็แน่ใจว่านี่กระมังแม่น้ำมหาคงคาอันศักดิ์สิทธิ์ คิดดังนี้แล้วเขาก็ลงปักหลักอยู่ที่ณฝั่งแม่น้ำนี้สิ้นเวลาไปอีกห้าปีของการชำระบาปในแม่น้ำสายนี้ แต่อยู่มาวันหนึ่ง พราหมณ์สังเกตเห็นชายคนหนึ่งนำเอาดอกไม้มาวางลงในแม่น้ำ แล้วก็กล่าวคำออกนามของแม่น้ำสายนั้น พราหมณ์ก็สนเท่เดินเข้าไปหาชายผู้นั้นแล้วถามว่า ดูก่อนบุรุษ คำที่ท่านกล่าวเมื่อครู่นี้เป็นนามของแม่น้ำนี้กระนั้นหรือ บุรุษนั้นเงยหน้าขึ้นตอบอย่างฉะฉานว่า ใช่ ท่านไม่รู้ดอกหรือว่าแม่น้ำนี้ชื่ออะไร แม่น้ำสายนี้ อย่าว่าแต่คนถิ่นนี้เลย แม้แต่คนต่างบ้านต่างเมืองเช่นเราก็ย่อมรู้จัก แม่น้ำนี้มีชื่อว่า แม่น้ำนรมาทะบุญยนที พราหมณ์ก็ทรุดตัวลงด้วยความอ่อนเปลี้ย ถอนใจเฮือกใหญ่แล้วกล่าวว่า ดูก่อนท่าน ข้าพเจ้าเพิ่งได้รับแสงสว่างคือความรู้จากท่านเดี๋ยวนี้เอง แล้วพราหมณ์ก็หอบข้าวของดั้นด้นเดินทางต่อไป โดยทิ้งปริศนาไว้ให้บุรุษผู้นั้นขบคิดอยู่นาน ในคราวนี้เขารู้สึกตัวว่ากำลังวังชาที่เคยมีแต่ก่อน ชักท้อถอยลงไปกว่าเดิม เหตุเพราะเวลาที่ล่วงมาสิบห้าปี อายุของเขาก็เข้าวัยชราเข้าไปทุกทีทุกที ประกอบด้วยการตรากตรำตลอดเวลาที่ผ่านมา เหตุนี้เมื่อเขาทนเดินฝ่าเปลวแดดอันร้อนระอุมาตามทาง ร่างกายก็เริ่มทรุดลง เขาเริ่มมีอาการเจ็บป่วยขึ้น แต่ก็ยังสู้มานะแข็งใจเดินทางต่อไป และนับวันเวลา แข้งขาเขาก็ก้าวไปสู่ความตายเร็วขึ้น จนในที่สุด เขาก็ไม่สามารถจะฝืนกายเดินทางต่อไปได้ เขาล้มลงกลางพื้นดินอันระอุกลางป่าเปี่ยวแห่งหนึ่ง แม้กระนั้น พราหมณ์คฤหบดีผู้มีจิตศรัทธาแรงกล้าเพื่อจะไปสู่สถานชำระกายล้างบาปของเขาก็ยังอุตส่าห์คลานกระเสือกกระสนต่อไปอีก เขาคลานขึ้นไปบนเนินเขาเตี้ยๆซึ่งขวางหน้าจนกระทั่งขึ้นไปสู่ยอดเขา และเมื่อมองลงไปพื้นเบื้องล่างข้างหน้า สายตาของเขานั้น แม้ตาของเขาจะพร่าขุ่นมัวไปบ้างแต่เขาก็มองเห็นภาพณเบื้องหน้าเขาได้ถนัด นั่นไงเล่า แม่น้ำมหาคงคา เพราะบริเวณนั้นเต็มไปด้วยฝูงชนลงไปแหวกว่ายแล้วก็อาบน้ำชำระกายกันอย่างเพลิดเพลิน และสองฝั่งฟากริมฝั่งของแม่น้ำนั้นมีประชาชนชายหญิงสารวนอยู่กับพิธีกรรมต่างๆของเขา ดูเอิกกระเริกโกลาหลยิ่ง มีกลิ่นธูปควันเทียนลอยคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ มีซากอสุภะต่างๆลอยอยู่ทั่วผิวน้ำและเสียงระงมสวดคาถาระคนกับเสียงร่ำไห้ในพิธีกรรมเผาศพริมฝั่งแม่น้ำนั้นก็ระเบงเซ็งแซ่ไปหมด พราหมณ์ก็จึงเปล่งอุทานว่า ข้าแต่มหาคงคาผู้เป็นมารดาแห่งปวงนที อนิจจา ข้าพเจ้าได้เพียรสืบเสาะค้นคว้าหามาจนเกือบจะตลอดชีวิต ครั้นบัดนี้ ข้าพเจ้าได้พบแล้ว แต่ขอพระผู้เป็นเจ้าได้โปรดช่วยด้วยเถิด ข้าพเจ้าหมดสิ้นเรี่ยวแรงเสียแล้วแม้แต่จะขยับเขยื้อน นี่ข้าพเจ้าจะไปถึงแม่น้ำนี้หรือไม่หนอ จะไม่มีใครช่วยข้าพเจ้า ให้ไปถึงแม่น้ำมหาคงคานี้บ้างเทียวหรือ ครั้นแล้วดวงจิตของพราหมณ์ก็ดับวูบลงไป เขาสิ้นลมเสียก่อนโดยไม่ได้ขยับเข้าไปใกล้ถึงแม่น้ำมหาคงคานี้ หรือแม้แต่ได้สัมผัสสักนิดก็เปล่าเลย อนิจจา เมื่อพราหมณ์ผู้เพียรมานะสิ้นชีพลงไปแล้ว วิญญาณของเขาก็ถูกพญายมบาลเรียกตัวไป และเมื่อยมบาลถามถึงความเป็นมาในโลกมนุษย์ของเขาก่อนสิ้นชีวิต เจตคุปผู้ทำหน้าที่อาลักษ์ก็อ่านรายงานความประพฤติของเขาให้ยมบาลผู้เป็นใหญ่ฟังว่า พราหมณ์ผู้นี้ได้กระทำบาปอันหนัก แต่เขาก็ได้กระทำพิธีกรรมเพื่อชำระล้างบาปที่แม่น้ำมหาคงคาเป็นเวลาสิบห้าปีแล้วพระเจ้าค่ะ วิญญาณพราหมณ์ผู้นั้นก็ท้วงขึ้นว่า ข้าแด่พระยมบาลผู้เป็นเจ้า ที่อาลักษ์กราบทูลนั้นผิดแล้วพระเจ้าค่ะ ข้าพเจ้ายังไม่ได้ไปถึงแม่น้ำมหาคงคานั้นเลย เพราะเมื่อมาถึงระยะทางอีกประมาณสิบกว่าก้าวเท่านั้น ข้าพเจ้าก็ต้องเสียชีวิตลงเสียก่อน จะว่าข้าพเจ้านั้นได้กระทำพิธีกรรมที่แม่น้ำมหาคงคานี้สิบห้าปีได้อย่างไรพระเจ้าค่ะ องค์พญายมบาลทรงแย้มพระสวนแล้วตรัสว่า พราหมณ์ผู้โง่เขลาเอ๋ย เราเป็นองค์ธรรมราชาย่อมทรงไว้ซึ่งความเที่ยงธรรมทุกขณะก็แลเห็นในสกลโลกนี้ คือสัพพมายาทั้งสิ้น แม้พิธีกรรมใดๆซึ่งบุคคลนั้นกระทำด้วยจิตโลเลไม่ตั้งมั่น ถึงหากจะได้กระทำอยู่แทบฝั่งมหาคงคานั้นไซก็ดี พิธีกรรมนั้นๆก็หาใช่พิธีกรรมที่แท้จริงไม่ ส่วนเจ้าผู้ได้ชื่อว่าโง่เขลาน่าสมเพชเจ้าได้กระทำลงไปด้วยศรัทธามั่นว่า ตนได้ถึงฝั่งแม่น้ำมหาคงคาแล้ว ก็จัดได้ว่าเจ้าได้กระทำ บุญญกิจอันแท้จริงโดยไม่ต้องสงสัย มนุษย์ทั้งหลายมักใช้วิจารณปัญญาโดยยึดถือเอาความเห็นเป็นประจักษ์แห่งความรู้สึกของตนเอง แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลาย ย่อมวิจารณ์โดยเพ่งเอาจิตของบุคคลผู้นั้นเป็นที่ตั้ง ก็และบัดนี้ เจ้าได้ชื่อว่าประกอบกุศลกรรมโดยแท้จริง ด้วยจิตศรัทธาของเจ้าบริสุทธิ์จริงแล้ว เราจะส่งตัวเจ้าไปสู่สวรรค์เพราะความดีของเจ้าณบัดนี้ นกกระจาบสร้างรัง ณป่าแห่งหนึ่งยังมีนกกระจาบผัวเมียคู่หนึ่งเพิ่งจะแต่งงานกันใหม่และจะต้องสร้างรังใหม่เพื่อรองรับลูกน้อยที่จะเกิดตามมา เมียปรึกษากับผัวว่า พี่จ๋า เรายังไม่มีประสบการณ์ในการสร้างรังเพียงแต่เคยสังเกตพ่อแม่ทำเท่านั้นไม่รู้ว่าเราจะทำได้ไหม นกกระจาบผู้ผัวก็พูดว่า เท่าที่พี่สังเกตพ่อแม่ทำก็น่าจะทำได้ แต่เราต้องใช้ความขยันให้มากขึ้นเท่านั้น เพราะการสร้างรังถือเป็นงานใหม่ของชีวิตครอบครัวเลยทีเดียว เมียได้ยินผัวพูดเช่นนั้นก็รู้สึกหนักใจอยู่บ้าง กลัวว่าจะสร้างรังไม่สำเร็จทันวางไข่ เมียจึงคลำดูท้องแล้วก็พูดว่า พี่จ๋า น้องรู้สึกว่าท้องโตขึ้นทุกวันทุกวัน เราจะสร้างรังเสร็จทันไหมเนี่ย เราต้องพยายามและก็ใช้ความขยันอย่างเต็มที่เพื่อลูกของเราเราต้องทำงานให้หนักมากขึ้น ผัวพูดปลอบใจเมีย จากนั้นนกกระจาบสองผัวเมียก็ออกหาใบไม้มาทำรังใบไม้ที่จะนำมาทำรังได้จะต้องเป็นใบไม้ที่มีลักษณะยาวเช่นใบมะพร้าวอ้อยหญ้าคาตะไคร้ข่าอย่างนี้เป็นต้น ทั้งสองบินตรงไปยังป่าอ้อย แล้วใช้จะงอยปากฉีกตั้งแต่โคนใบ แล้วดึงให้ฉีกเป็นทางยาวไปปลายใบ ก็จะได้ใบไม้เป็นเส้นเล็กๆเมื่อได้ได้หลายชิ้นก็คาบบินกลับไปยังต้นไม้ที่เลือกไว้เพื่อที่จะทำรังต่อไป เมื่อได้ใบไม้มาแล้วทั้งสองก็ช่วยกันทำรัง โดยฝ่ายผัวมีหน้าที่ มัดเส้นใบไม้กับกิ่งไม้เล็กๆที่เลือกไว้แล้วว่าจะทำรัง เมื่อมัดได้แน่นหนามั่นคงดีแล้วผัวก็ทำหน้าที่สานต่อไปเรื่อยๆ โดยใช้ปากและเท้าจับปลายเส้นใบไม้สอดสลับสับสายกายเกาะกอดเกี้ยวกันไปมาแล้วดึงกระตุกกระตุกให้แน่นหนามั่นคง เมื่อป่าอ้อยมีเจ้าของอยู่ใกล้ นกสองตัวผัวเมียกลัวอันตรายก็จะพากันไปหาต้นหญ้าคาซึ่งอยู่ในหมู่บ้านที่ไกลออกไปอีก ไกลหน่อยก็อดทนเอานะน้องเพื่อลูกของเราเราต้องพยายาม พ่อเราเคยสอนว่า ทำงานหนักในวันนี้จะได้ดีในวันหน้า นกผู้ผัวพูดให้ข้อคิดแก่เมีย จ้า ฉันจะพยายามขยันเหมือนพี่ ไม่ท้อถอยเลย การสานใบไม้เพื่อทำรังมิใช่เรื่องง่ายๆสำหรับนกที่เริ่มมีครอบครัวใหม่ เพราะประสบการณ์ยังมีไม่มาก และยังต้องทำอย่างรีบเร่งด้วย เนื่องจากเมียกำลังท้องโตมากแล้ว ด้วยความเร่งรีบบางครั้งใบไม้ก็หล่นจากเท้าลงพื้นดิน ต้องบินไปคาบมาใหม่ และการสร้างรังต้องทำอย่างแน่นหนามั่นคงมิดชิดจนสามารถป้องกันน้ำฝนได้ ดังนั้นจึงต้องใช้เวลานาน ขณะที่กำลังสร้างได้ประมาณครึ่งหนึ่งนั้น ใบไม้ที่มัดกับกิ่งไม้เกิดหลุดร่วงหล่นลงพื้นดิน เพราะความไม่ชำนาญในการมัด โอ้ พี่จ๋า รังของเราร่วงลงสู่พื้นดินแล้ว เราจะทำยังไงดีล่ะ เมียเป็นกังวล เราก็ต้องสร้างใหม่สิน้อง แต่เราต้องทำงานหนักมากขึ้นเท่านั้นเอง พี่รับรองว่าเราจะสร้างรังได้เสร็จทันวางไข่แน่ๆ ผัวพูดปลอบใจเมีย แล้วนกสองผัวเมียก็เริ่มทำรังใหม่ โดยนกตัวผู้ไปปรึกษากับพ่อว่ามัดอย่างไรจึงจะแน่นหนา พ่อก็สอนให้อย่างดี แล้วจึงกลับมามัดใหม่ โดยผูกขั้วรังมัดไว้กับกิ่งไม้แน่นหนามั่นคงกว่าเดิมมาก นกทั้งสองช่วยกันแขวนห้อยโหนไปมา แล้วกระตุกแรงๆเพื่อทดสอบความมั่นคงแข็งแรง เอาล่ะน้อง พี่ว่าแข็งแรงดีแล้วแหละ รับรองว่าไม่หลุดแน่ พ่อสอนมาอย่างนี้แล้ว นกสองผัวเมียก็พากันออกไปหาใบไม้มาทำรังอย่างขยันขันแข็ง และต้องขยันเพิ่มมากขึ้นเป็นเท่าตัว เพราะเวลาวางไข่ใกล้เข้ามาแล้ว ตัวผู้ต้องทำงานหนักหามรุ่งหามค่ำ ไหนจะต้องออกหาอาหารด้วย หาใบไม้มาทำรังด้วย ความขยันอดทนจะทำให้เราประสบความสำเร็จ และก็มีความสุขในที่สุด นกตัวผู้จะจำคำสอนของพ่อเสมอ ทำให้มีกำลังใจในการทำงานต่อไป ด้วยความขยันหมั่นเพียร ในที่สุดก็ประสบความสำเร็จ รังรักของนกกระจาบสองผัวเมียก็เสร็จสมบูรณ์ ทั้งสองยิ้มให้กันและกันอย่างภาคภูมิใจและก็มีความสุข ผัวพูดกับเมียว่า นี่แหละน้อง คือผลของความขยันหมั่นเพียร อดทน คือหยาดเหงื่อแรงงานของเรา เราประสบความสำเร็จได้ เพราะเราไม่ท้อถอย เราขยันอดทน น้องสบายใจแล้วใช่ไหมจ๊ะ นกทั้งสองกอดคอกันยิ้มอย่างมีความสุข และเวลาวางไข่ก็มาถึง นกตัวเมียเข้าไปวางไข่ในรังอย่างมีความสุขและก็อบอุ่น โดยมีผัวคอยให้กำลังใจอยู่นอกรัง เมื่อวางไข่หมดแล้ว ทั้งสองก็รอคอยการฟักตัวเป็นลูกอ่อนอย่างมีความสุขต่อไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความขยันหมั่นเพียร ความอดทนพยายาม จะทำให้ประสบความสำเร็จและมีความสุขตามมา หงส์ทองกับลูกสาวชาวไร่ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ยังมีสองสามีภรรยา มีอาชีพทำไร่ปลูกถั่วปลูกงาเลี้ยงชีพ พวกเขามีลูกสาวอยู่คนหนึ่ง นับว่าเป็นหญิงสาวงามสคราน วันหนึ่งสองสามีภรรยาคู่นี้จะต้องออกจากไร่ไปตลาดในเมือง จึงให้ลูกสาวเป็นผู้ดูแลไร่ถั่วไร่งา เพราะเวลานี้ถั่วงาใกล้จะสุก ต้องคอยระวังไล่นกไล่กาที่จะมากินถั่วกินงา ขณะที่หญิงสาวผู้มีโฉมงามสครานคอยระวังไล่นกกาอยู่นั้น ก็ยังมีพญาหงส์ทองตัวหนึ่งเที่ยวโผผินบินร่อนอยู่บนท้องฟ้า พอเหลือบเห็นไร่ถั่วงา จึงคิดจะลงมาเก็บกินเป็นอาหาร และก็ได้ลงเดินลัดเลาะเที่ยวเสาะดู ทันใดนั้นเอง ได้ยินเสียงสาวน้อยเปล่งเสียงร้องไล่ฝูงนกฟังสำเนียงเสียงเพราะจับใจ จึงใคร่อยากจะดูรูปร่างว่าเป็นอย่างไร จึงได้แอบคอยจ้องมองตามกระแสเสียงว่า ครั้นเมื่อได้พบเห็นร่างก็อุทานว่าช่างรูปงามเหมาะเสียนี่กระไร ฝ่ายหญิงสาวเมื่อได้มองผ่านไปตามช่องต้นถั่วและงา จึงได้พบเห็นพญานกหงส์ทองรูปงาม นางเฝ้ามองจนเผลอตัวต่างฝ่ายต่างผูกพันด้วยกันและกัน พญานกหงส์ทองก็ได้พำนักอยู่กินกับหญิงงามตามประสาคู่หนุ่มสาว ครั้นพอได้เวลา พญานกหงส์ทองก็กล่าวลาคู่สามีภรรยาและหญิงสาวของตน ก่อนจะกลับได้สลัดขนทองให้หญิงสาวผู้เป็นเมียไว้หนึ่งขน และยังสั่งไว้ว่า ขนทองนี้เอาไว้ขายเพื่อเป็นค่าเลี้ยงดู และในเจ็ดวันจะมาพบอีกครั้งหนึ่ง พญานกหงส์ทองได้มาตามคำสัญญาที่ให้ไว้ทุกๆเจ็ดวันก็จะมาพบกับเมียและจะสลัดขนทองไว้ให้ทุกครั้ง ฝ่ายพ่อแม่ของหญิงสาวเห็นเช่นนั้นก็ได้ปรึกษาหารือกันว่า เจ้านกหงส์ทองมาสลัดขนทองให้เจ็ดวันต่อหนึ่งขนนั้นยังน้อยไปนัก ต่อไปนี้ถ้าพญานกหงส์ทองมา เราจะให้ลูกสาวของเราล่อและก็จับไว้แล้วเราทั้งสามคนช่วยกันถอนขนให้หมด เราก็จะได้รวยเป็นเศรษฐีเร็วๆไม่ต้องมาทำไร่ถั่วไร่งาอีกต่อไป ครั้นถึงกำหนดครบเจ็ดวัน พญานกหงส์ทองก็มิได้รู้ตัว ได้เดินทางมาหาเมียตามกำหนด ฝ่ายเมียก็เข้าออดอ้อนตามแผน พอพญานกหงส์ทองเผลอตัว นางก็จับตัวเอาไว้ เรียกบิดามารดามาช่วยกันถอนขน พญานกหงส์ทองพยายามพูดอ้อนวอนให้เมียปล่อยตนไป แต่อ้อนวอนสักเท่าไหร่บิดามารดาและเมียของตนก็ไม่ยอม และยังรุมช่วยกันถอนขนจนหมดตัว พญาหงส์ทองทนเจ็บปวดบาดแผลไม่ไหวจึงสิ้นลมหายใจในทันที ขนที่ครอบครัวชาวไร่ถั่วไร่งาถอนเก็บไว้นั้นก็มิได้เป็นทองเลยแม้สักเส้นเดียว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เป็นเพราะความโลภมาก ลาภจึงหาย โปรดติดตามนานานิทานและเรื่องเล่าชุดที่สามสิบสี่ ในคลิปต่อไป